ลงดีๆ พร้อมนะ ถ้าเป็นสายกระโดดต้องฟังต้องเชื่อฟังเข้าใจไหม เข้าใจนะ เจ้านายปุยลุยทุ่งสายกระโดดพร้อมครับ นับหนึ่งถึงสามหนึ่ง สองสามมา โอ้ย มาเนี่ย โอ้ย เฮ้ยจุบจุบจุบ เฮ้ยจุบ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 เฮ้ยจุบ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 อ่านั่งลง นั่งลงเออ เห็นไหม เออสบายใจมา ตึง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  โอ้ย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 พ่อรับไม่ทันสิลูก พ่อรับไม่ทันนะพ่อรับไม่ทันแบบนี้ ยืนอยู่ตรงนี้ ปุยมา ปุย ปุยมา นั่งมาอยู่ตรงนี้ลูกอยู่ตรงนี้นั่งลง นั่งลงอึบปุยมา มาแล้วปุย อุ้ย อุ้ยเจ็บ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 อุ้ย อุ้ย อุ้ยแกกระโดดนะเนี่ย ปุยมา ปุย มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว บรรยากาศ ฝนสิตกครับ บรรยากาศฝนสิตกลมพัดนิดอ่าเย็นเลยล่ะนะครับถือว่าลมเย็นเลย